พูนว่าทําทไมาคนลาวถึงเชียแต่คน,คนไประเทศไทยทําไมไม่ช่วยเหลือคนกัมพูชาเลยทั้งที่ชายแดนทําไมไม่เข้าข้างเนะาะทั้งที่ชายแดนเราสวัสดีครับสวัสดีทุกคนกกครับขอต้รับเมตรับผามกับผามาามาตับูามาตู่าาต่นรับ้ามอต้อนัเอ้อนรั้อตอับาคูอาานบาอกอัานบาอนรับตามตามนเด้อครับ กมีขมีเนาะแมแมนออกคลิปมาแมนมามาโทษคนลาวอีกแล้วแมนมาโทษว่ายังไงผู้เตียนเขาว่ายังไงเพิ่นว่าทำไมคนลาวถึงเชียแต่คน,คนประเทศไทยทำไมไม่ช่วยเหลือคนกัมพูชาเลยทั้งที่ชายแดนทำไมไม่เข้าข้างเนาะ,ะทั้งที่ชายแดนเราก็ติดกันเหมือนกับไทยอย่างประมาณนี้แล้วเนาะก็คือบอกคูเรือนกับไวยะเห็น อะไรแบนี้จมะมาอัดคิดนะว่าว <c oughs> ก็คือความเป็นจริงเนาะ,ะที่ว่าเป็นอย่างเล่ากับไทยนะแล้วคนเล่าที่เขาคางไทยเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือความใกล้ชิดนะความเชีเ่เหลยอกันเนะะาะก็คือว่าว่าง่ายๆก็คือแบบไทยเล่าเนี่ยม,มันเหมือนกับ พี่น้องเดียวกันอะเรื่งแต่ว่าแ่งแย่งกันปกครองซื้ออ่าวนั่นหนึงก็คือทำแผ่นดินเดียวกันแหละเนาะทุกคนก็เมื่อก่อนเนาะก็คือมันเป็นของไทยนะครับก็อะไรก็มีฝรั่งเศสหรือว่าอ่าทางทางเล่าเนี่เป็นอังกฤษหรือฝรั่งเศสตะกอนอเมริกาเนี่ยก็ฝรั่งเศสหรอโบเดลตอนนั้นฝรั่งฝรั่งเเศสนาะ ขึ้นกับหัวเมืองขึ้นฝรั่งจะขึ้นอยู่กับฝรั่งขึ้นหัวเมืองขึ้นฝรั่งฮัมเมนฮัมเมนก็คือฝรั่งเศสเนาะแล้วก็มาเอาจากไทยนี้เลยใช่ปะประวัติศาสตร์ทั้งสิบว่าเนาะประวัติศาสตร์เป็นการเรียนรู้เนาะแมนแมนปัจจุบันแมนปัจจุบันนี้เนาะเอาเอาเอาเลยปัจจุบันแมนคือว่าตั้งแต่เกิดมานเจ้าจำพ่วงได้เจ้าเป็นยังไงกับคนไทยก็คือ สำหรับบอูเองนะเพราะว่าตั้งแต่จําความได้ก็คือตั้งแต่หูจักโลกโซเชียลหรือว่าทีวีเนาะก็คือ,อหูจักความมากับหูเลยว่าไทยกับเราคือผีนแน,น่นอะนนะชีวิตปัจจุบันที่เราอยู่เราใส่ชีวิตแต่ละมือนะ้อนะเครื่องอุปโภคบริโภคนับตแต่น,น,นม,มที่บอกครูได้กินมากมาจากฝั่งไทยนะทุกคน หรือว่าเครื่องไส้ซอยยังต่างๆนับตั้งแต่รถไทยหรือว่าเครื่องไส่ในครัวเรือนยังต่างๆก็ล้วนแต่ประเทศไทยเป็นผู้เป็นของไทยเป็นของไทยทีว่าเอาใส่ซอยมาเสพเสพนั่งกัมีแต่ไทยทีวีละครเนาะแมนเด็กน่อยถ้าเกิดว่าเข้าคำไทยได้แมนอ่าศัพท์ภาษาก็คือกันวัฒนธรรมก็คือกันยังกับแบบคือกันเลยนะว่าแบบเดียวกันเลยทุกอย่างตรงนี้ทุกอย่าง วัฒนธรรมกับคล้ายๆกันภาษากับคล้ายกันเมนแต่ว่ากเมนบัดภาษาจักอขียงมาลงคงเคิงเมนฟังออกว่าเจ้าคือตัวอยังคือตัวอยังบ่รู้ภาษาเขียนคือตัวอยังคือตัวทําำตันนั้นไปเนาะอืมมันนิงวะมัยงยองๆแยงเงียงองๆงงงีอีลุงตุงนางนะโบหัวอ่ะอ่านบ่ออกเด้คือถ้าเฮาเฮาเคยมาทํางานประเทศให้มันบ่รู้สึกว่า ทุกอย่างทุกแนวคือเขาจะช่วยเหลือเมด่อน้องแมนช่วยเหลือเมื่อหลายด้านเลยนะพี่ตู่แมนแมนหลายด้านนับตั้งแต่เกิดน้ำท่วมการมีแต่ประเทศไทยเนี่ยยืนมือเข้ามาช่วยนก็คือแปลว่าทุกอย่างอ่ะทุกคนนับตั้งแต่การบริจาคการช่วยเหลือดานนออ้านอื่นๆการล้วนแล้วแต่ประเทศไทยเป็นผู้<ม>ยืนมือเข้ามาช่วยก่อนเลยนะแล้วเคยเคยได้ยินบหมว่าเขมินมาช่วยบ่้โหเนี่ย เห็นบอกระเสียเฮ็ดจังเนยในเมื่อผูกปั้นมีความาม,มิตรไมตรีกับไทยไทยก็มีมความช่วยเหลือให้กับประเทศลาวทุกอย,ย่างพวกนีก็คือการมีบุญคุณเนาะเฮ็ดจังไหนกวนี้คาเมนบมมี่ยังเสียเมรียกรองเอียงจากคนลาวเนาะในเมื่อที่คาเมนบ่บกกนเคยได้ดช่วยเหลือลาวเนาะคือจริงๆแล้วก็ับกระสิมี ก็อยากบอกว่าคุณลาวเฮานี่มาทํางานอยู่เมืองไทยมันบอกได้รับสิ่งดีๆจากคนไทยเนาะเพราะว่าจะเป็นระเบียบวินัยวัฒนธรรมคือมารยาทหลายๆอย่างเนาะละอียทางกการมาทํางานเนี่ยเือเพื่อนี่อย่างแบบมีการรักษาเป็นเป็ดการรักษาแล้วกับพี่เนี่ยเขาเออนี่บอก กีดบัวคือกันครับช่วงนี้นะแต่ว่าทุกอย่างนะแมนทุกอย่างคือคือดีหมดแมนไทยจะช่วยเหลือเนาะอ,ะ <S 2> <S 2> อว่าวาวา่าคือลาวเขานี่บาว่าเจ็บเป็นมีอาการหนักหนาสหัสคือจะข่าวมามหานนมู่ทหารนะพี่เน่ยคือมาห,ากาหักษาอยู่ประเทศไทยไ่เคยข่ามไปห,หักษาอยู่ประเทศเอาเอา่ากัมพูชาน่ะก็บอเห็นว่าคอมเมนก็ยังงอแงอยากมารักษาที่ไทยที่หมอาหารบาดเจ็บเนี่ย เลื่อนบาดเจ็บขอให้ได้รักษาก็คือว่าอยากคือว่าการแพทย์ทางอเมริกันยัง้อยมาได้แต่ว่าเป็นยังคือจังที่ที่ไทยเขาที่ท่ามลงไปทีมีสงครามกันเนาะกมีการโจมตีกันนะทด่ว่าออกข่าวทางอเมริกาออกข่าวบิดเบือนทัวรัวก็หูกันงเหมือนบิดเบือน ขอแท้จริงเพื่นบอกตัวที่ว่าภาษาสุราวตัวแหล่เนาะครับก่ได้สุดๆก็คือการที่ว่ายิงระเบิดมาใส่ประเทศลาวนี่อันนี้อันนี้ตั้ง10ลูกนบอกข้าถามว่าผิดพลาดยิงผิดพลาดมันบ่น่าจะถึง10ลูกเนาะพี่ตู่แม่นนี่คือความจงใจนะยิงมากแหละเพื่อใส่ร้านประเทศไทยคืออยากสร้างกระแสอยากสั้เกตอยากสังเกความเจ็บพิษให้ให้ละเอาว่า ไทยยิงมาจริงๆแล้วก็ตรวจสอบแล้วมันไม่ใช่มันเปิดของขมิ้นเนาะปืนไ่แนวน่ะไทยบริหารครอบคล้องเนาะป็นของขมิ้นยิงมากอคเอกสารเลยคือเทคโนโลยีสมมือเนาะทุกคนมันทันสมัยเนี่ยเจ้าจะเห็นยังคือเจ้าจะหู้เลยนะหู้ฮอนวินาทีจะยิงนะทุกคนก็คือมันสามารถกดสอบได้เนาะพี่ตูนเนาะแมนไเจ้าบิดเบือนอย่างไรมันก็ความจริงก็คือความจริงอะแปลว่า เจ้าเห็ดลงไปเราจะต้องหาพิสสอบใน,ในจุดที่เจ้าเห็ดสังคมเขาจะมาประนามคุณนะตัวรูปตอนนี้เขาประนาม<ถ>แล้วลว,ว่าเขาลู้คว่วจริงแล้วเพราะว่าอย่างหนึ่งเฟซบุ๊กอย่างนี้เพื่อสิออกข้าวมั่วได้ด้ว่าใครเนี่ยมีอาวุธสารเคมีเพื่อเอาลูปมาจากใช้กับปจักษนมันของเป็นอเมริกาเครื่องบินดับเพลิงไอับไฟป่ามันจะเป็นเคมีดับไฟป่า เอไมีเย็นนี่ก็มาลุกเกิดว่าทานไทยกับชี้แจงไปแล้วว่าทานไทยชี้แจงถูดธนาชาติไปแล้วทั้งหมดยี่สิบสามนะยี่สิบสามประเทศที่เขามาดูเพราะว่าเป็นการข่าวเฟิกนิวที่ใส่ร้ายไทยเนาะนี่แหละก็คือเหตุผลที่เขาเป็นยังต้องเข้าข้างได้เพราะว่าคนไทยบ่เคยตัวเบื่อตุ่มไม่เคยจริงจั่เยก็คือว่าความจริงเฮ็ดด้วยความถูกต้องแล้วก็ยึดหลัก ความเป็นธรรมก็คือการเฮตุสงครามนี่อันที่แน่ๆคือประเทศกัมพูชาเป็นผู้ยิงมาก่อนเป็นเป็นผู้เปิดสงครามมาก่อนแล้วปานประเทศไทยยังอดทนอดกลั้นที่จะยืนหยัดในความถูกต้องคือให้คอมเมนเปิดชึกมาแล้วจึงได้ตอบโต้คือพาวเวอร์คือผู้เอ็นยิงมาก่อนคือมิ้นเน่เียนยิง เล่ามันเ็ยงคิดมันแล้วเพราะว่ายังเจ้าเกิดความแตกแยกระหว่างสองประเทศเจ้าเสียดึงเอามือที่สามงประเทศที่สามเข้ามาอยู่กัยังพิษโพแหงนนาพิโตนะอันยิงเคนดีมาบอกว่าเป็นอย่างคนเล่าจังบ่เข้าข่าขมีนนะบอกเลยว่ามันเป็นไปป่ไดที่แล้วเนาะโมเมนต์ีพี่น้องโมเมนต์อยากตีพี่น้องโมเมนต์ที่ขมีนเพื่เดชซอยเรืออย่างเนาะทางๆที่ ลาวเขากับยูขงองเขาเนาะแมนส่วนมาเขากับส,สนิทส,สนมกับไทยแมนและบอก่ายังไงว่าเป็นเพื่อนสนิทก,กัทนไดาาน้กับไทยเนาะถือว่าคาเมนกับบอด้มี่ยังสีมาซอยเรือลาวแมนทางคาเมนเองกับมีแต่ร์คอสินเตอร์เนาะแมนบอว์ค <c oughs> อสินเตอร์เองเนาะแมนแกงคอสินเตอร์นี่เยอะแกงคอสินเตอร์โทรมารบกวนอีกขนาดยูลาวอยังนี้เหว่าทรแบบ เอาทุกอย่างอ่ะทุกตัวคนคนเล่าให้เนาะตัวนู่นนี่นั่นเนาะเพียงแต่คนเล่าคู่มือนีก็เริ่มแบบสลาดขึ้นแล้ดแล้วไม่ตกเป็นเดียวของก็มีง่ายๆเนาะบอกตรงนะความคิดต่างกันแล้วบอกคือตะกรันเลยคู่ใดทีมาอันนี้เว้าวไซ่คว่ำไห้เหยียดสร้างไทยนะมันก็เป็นไปบ่ได้แล้วของมึงนะเขาคงกันมืดนะ ยิ่งเง่นขมิน้นนี่ตัวดีเลยเนาะแมีนตัวดีเลยมาหนุ่ยแย่ไทยกับลาวเนี่ยพิษกันน,นะครับกับกับเ,เพื่อนร่วมชาติแท้ๆกันยังพักแต่ภายในประเทศกัจเจ้า์อีกยังมีงกับเมียนกันบเบงกันจองฝักจองฝ่ายน,นี่เออเดี๋ยวนี้ข่าวเรื่องมากตอนนั้นไทยเมื่อวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนี่ยประมาณวันหันนี้แหละคานมากไทยนี่ ยี่สิบเจ็ดมั้งเนาะประมาณยี่สิบเจ็ดไทยนี่เอาศพทหารขมิ้นเก็บจากผู้มาเขือนเพื่อไปส่งกับให้ญาติพี่น้องอก็คือแล้วแต่ทำไมฮุนเทนเขาไม่รับเขาเขาไม่เขาไม่รับเขาว่าไม่ใช่ศพทหารของเขาอ้าวบันี้บันญาติพี่น้องทางขมิ้นเขาเรียกร้องฮุนเทนให้ตอบคําถามนี้ทําไมอืทําไม เขาติดต่อ,อยาติไม่ได้ทิ่ไปลกแนวหน้าเขาติดต่อ,อยาิไม่ได้เอ้านี่ฉี่เดคิดว่ามันเป็นมนุษย์รรยมอยู่บนเนวแมนอ่าตามข่าวที่ว่าเป็นออ,อ,ออกมาเนี่ยครับบอกผู้คิดว่า<อ>คือทุกอย่างที่เห็นลงไปเนี่ยมันเห็นแกตัวนะแมนเห็นแกตโตเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนโตเพื่อเพื่อที่สร้างเข้าบิดเบือนว่าตัวว่ามเมนตตายห้าคนนางทีมันโมแมนเห็นแกตัวแห้งเนาะ แล้วไม่ได้ทั่งว่าพันในประนทศพันกวรพันเจ็ดพนในประเทศที่ว่าพันเจ็ดต่อสู้ปกป้องประเทศเพื่อเพื่อเพื่อนายยอมสละสิทธิ์แต่สุดท้ายแล้วตายตายอย่างอันไหนอาส่งสารเนาะนัาส่งสารหนึ่งมันเป็นสิ่งสิ่งที่ขมิ้นเคยมีมาตั้งแต่ขมิ้นแดงล้างข้อพันล้างข้อพันนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นแบบ เส้นมุ้งเส้นนี่แล้วเป็นอย่างคือบรับศพแมนไปถ้ำมิตห้ยญาติเขาไปถ้ำมิตีเพราะว่าญาติเขาก็ล้อเขาบ้องว่าศพไอ้บ้องวัดไอ้คนที่ออกลบไปนี่ผู้ใดเป็นผู้ใดเนาะเขาติดต่อผ่้ใดเขาคิดหอดญาติเขาอยากหูว่ายังรือเป็นยังหรือเป็นเออเออยังเสียข้างมุ้งเส้นนี่ต่อผร้ใดนะครับสิ่งที่มันเกินมนุษย์ที่ท้ำในแมนแมนอ่าขอพวกเขาต้องล้อ ถ้าพามาเป็นซุปประเทศไทยมันเป็นไปบ่ได้ดรือเนล่าพี่ตู่เขาสิเอาไปเฮ็ดหยังขม,มินบ่คืออย่างที่ท่ามว่าเป็นซปุปของทหารปรตประเทศไทยนี่บ่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดเพราะว่าเป็นไปได้เพราะาขเขาชี้แจ้งไปแล้วมีมีญาติพี่น้องก็ฮหูแม่รับรู้บนมืถ้าว่าเป็นประเทศไทยนี่ทหารเสียชีวิตจะมาจัดศพซุปยังสมเกียรติเลยนะพี่ตู่ตามตามเห็นข่าวมานะโอ้มีรับนี่เดือดเห็นยอดทีแมนทันที่พัน เลื่อนยศเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยมันบอกมียศมีตำแหน่งแล้วก็มีสวัสดิการทางครอบครัวอีกแมร์ก็คือให้สมศักดิ์ศรีนล่ยง่ายๆก็คือบโบให้บโปรีเขาคือมีบำนาญเหมือนแบบทุกเดือนทุกเดือนต่อให้ต่อให้ทหารในอยู่ก็มีมีบำนาญให้มีทุกอย่างเป็นคือฐารเสียรภาพสิ่งคือดีบำนาญบอบโหโบเป็นเดือนละหลายโบไม่ได้หลายมือนอยู่บอกอือเดืนเดือนให้ครอบครัวนะ มันก็หลายอย่าส์ห้องกบ,บุงอยู่ภายในแม่เรียว่าก็เห็นคนรุ่งข่าวนะอ่ะนึงค่ะเก็เป็นบันี้ย้อนกลับมองย้อนกลับมาค่เมเป็นอย่างเพื่อรับศพไปห้ญาติพี่น้องหรือญาติคล้ายหนาหรือที่ไหนว่าจะคล้องนี่รับลบกับไ<บ>ท่นี่อ่าเสียอ่าเสียซีบีไลายเชียเปรียบหลายอ,อยากอายเศร้าลูกค่นข้างสิ่งรุ่งขีดรุง เขาไปปันทั่วรลวไปหมือตัวคนทั่วรลวนะนี่แหละก็คือเมนถ้าเป็นแบบนี้นะก็คือว่านับถือบุได้นคนเล่าเขากกบด้ปาจะไปเสียกัเไนแค่เพียงแต่ว่าบ่งแต่การที่ว่าเจ้าเขาเอืน่นมาอย่างไรมนุษย์สิงงทำที่ว่ายิ่งมาใส่ก่อนเนี่ยมกกันกวมันอหร่เห็นไหรคนเล่าตัดสินใจได้แล้วว่าสิสสย,ยืนอยู่ขงังใดนะ คือทางใต้เขาเป็นความจริงหมดคือเขมรนนี่อยู่เขมรนี่อยู่ในโลกแบบเพ้อฝันไทยอยู่ในโลกความเป็นจริงเสนอข่าวเสนออย่างนี้แมนแมมันต่างกันเลยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้กันผมกับผู้แต่งเนาะก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบพ่อกันคลิปใหม่นะครับมือกับมือหัวกันเนาะเด็กเดินๆแน่ใจหน่อยนะพอได้คุยกันเนาะ ลำเรักที่นี่ขเขาตัวเขากระเขาว่าสวัสดีครับ